สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ นี่อยู่ที่ปั้มน้ำมันไผ่สีทองนะครับ เป็นธุรกิจเล็กๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นปั๊มติดถนนนะครับ ปั๊มขนาดเล็กครับ หนึ่งตู้สี่หัวจ่ายครับ เหมาะแก่พื้นที่แคบๆนะครับ นี่ครับ ก็จะเติมได้สองข้างครับ ก็จะมีดีเซลกับ เก้าสิบห้า ครับ แก๊สเก้าสิบห้า ข้างนี้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็สะดวกสบายสำหรับรถมาได้สองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวาเติมได้หมดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตู้เดียวนะครับ สี่หัวจ่าย เมื่อหนึ่งก็ตกสองแสนกว่าบาทนะครับ ก็ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่น่าถึง ไม่น่าถึงนะ ก็เกือบเกือบเลยครับ ก็ถ้าเป็นตู้เดียวสองหัวจ่ายก็ตกแสนกว่าแล้ว แสนแสนสี่หมื่นหรือเปล่านะครับ แสนสี่หมื่น แต่ก็ไม่แน่ครับ มันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ลูกค้ามา พอดีผมผมมาเฝ้าน้ำมันให้เด็กปั๊ม วันนี้เด็กปั๊มไปเกี่ยวข้าวครับ วันนี้ต้องมาเติมน้ำมันเองนะครับ ต้องมาเติมน้ำมันเอง ก็ดูที่ร้านด้วย ดูปั๊มด้วยนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคนงานไม่มาเราก็ต้องดูแลรับผิดชอบทั้งหมด มันช่วงเกี่ยวข้าวด้วยครับ มาคนเดียว อ่า อีกคนหนึ่งให้ไปส่งของนะครับ นะครับ คนงานมาคนเดียวนะครับ อีกคนหนึ่งให้ไปส่งของแล้วครับ ผมก็ได้ อ่า มาเติมน้ำมันแทนนะครับ อันนี้เติมตั้งแต่ตีห้านะครับ เปิดตั้งแต่ตีห้านะครับ เพราะว่ารถเกี่ยว รถเกี่ยวมาเอาน้ำมันแต่เช้านะครับ ช่วงนี้เป็นขาขึ้นเลย <laughs> นะครับ ใครที่เปิดปั๊มช่วงนี้นะครับ ถือว่าบูมเลยนะครับ โอ้ ยอด ยอดขายแบบดีมากนะครับ เฉลี่ยวันหนึ่งอยู่ที่หกหมื่นนะครับ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นนะครับ ยอดขายน้ำมัน อ่า ก็เฉลี่ยกำไรดูก็ ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ กำไรเราเอาคร่าวๆนะครับ ห้าหกพันไปเนาะ จากปกติก็ยอดประมาณหมื่นกว่านะครับ วันธรรมดานะครับ ไม่ใช่ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ มันเป็นช่วงด้วยนะครับ เพราะว่าโซนนี้มันจะอยู่ใกล้ปั๊ม ปั๊มใหญ่พอสมควรนะครับ อยู่ใกล้ปั๊ม พี ที นะครับ ก็ห่างกันแค่สามกิโลนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เปิดเผื่อที่ได้ใช้ใน อ่า รถ ของเราเองนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งซื้อนะครับ อ่าเราก็ได้เติมรถตัวเองแล้วก็ชาวบ้านนะครับมันก็พอได้ค่าคนงานนะครับแต่ละวัน แต่ช่วงนี้ถือว่าโอเคนะครับ อ่าช่วงนี้ถือว่านาทีทองนะครับ แต่น้ำมันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมเลยครับ น้ำมันโอ้ พูดถึงกำไรก็ถือว่าน้อยครับน้อยนิดนะครับ แต่ถ้าทำยอดได้เยอะเราก็ถือว่าโอเคเราอยู่ได้นะครับ น้ำมันไม่ลงเลยนะครับน้ำมันดีเซล นะครับ มันจะลงเป็นช่วงนะครับแต่ลงลงมาก็ไม่กี่บาทแล้วก็ขึ้นมาคืนนะครับ ขึ้นมาคืน ถือว่ายากนะครับช่วงขายน้ำมันนะครับถ้าถ้าเราไม่มีลูกค้าแบบ ประจำนะครับไม่มีลูกค้าพวกผู้รับเหมา ที่ใช้รถบรรทุกเยอะๆนะครับเราก็อยู่ยากนิดนึงนะ แต่ก็อยู่ได้นะครับแต่ก็อยู่ได้นะครับเพราะว่า น้ำมันเราคือว่าโอเคนะครับ เป็นน้ำมันที่สวยนะครับ เดียวกันกับเชลเลยนะ เกรดเดียวกันเลย ก็ลูกค้าใช้แล้วก็ติดใจนะครับว่าเออมันมันเร่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเราเต็มลิตรนะครับเราตรวจตรวจทุกๆอ่าตวงวัดทุกปีนะครับ จะมีกรมพลังงานมาตวงวัดนะครับ อ่าใส่แกลลอนได้ปกตินะครับ ก็จะใส่แกลลอนวัดวัดเกณฑ์ได้เลยนะว่าได้กี่ลิตรกี่ลิตรนะครับ โอเคลูกค้ามาครับ จะเป็นรถขนข้าวรถเกี่ยวรถอะไรนะครับแต่ละวัน ตอนนี้ได้หลายหมื่นแล้วครับ กว่าจะข้ามก็อยู่ที่เจ็ดหมื่น นะครับอ่ะ ก็ฝากกิจการนะครับใคร ใครที่คิดจะ ทำนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ